หลายคนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับการซื้อโล่ป้องกันในเกม Clash of Clans ในคลิปนี้แก้วจะอธิบายว่าแต่ละอันซื้อแล้วใช้งานได้กี่วัน อย่างแรกโล่พิทักษ์สองชั่วโมง cooldown ยี่สิบสาม ชั่วโมง เมื่อซื้อโล่นี้จะไม่มีใครมาตีบ้านคุณได้เป็นเวลาสองชั่วโมง และ cooldown ยี่สิบสาม ชั่วโมง หมายความว่าต้องรอ ยี่สิบสาม ชั่วโมงเพื่อซื้อได้อีกครั้ง โล่พิทักษ์เหมาะสำหรับใช้เวลาที่คุณต้องการปล้นต่อเนื่องประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จะได้ไม่มีใครมาขโมยทรัพยากรของคุณได้ ต่อมาโล่ป้องกัน หลายคนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับโล่นี้ โล่ป้องกันหนึ่งวัน cooldown สี่วัน หลายคนมักเข้าใจผิดว่าซื้อแล้วใช้งานได้สี่วัน ไม่ใช่ครับ มันใช้งานได้แค่หนึ่งวัน แต่ซื้อแล้วต้องรอสี่วันเพื่อซื้อได้อีกครั้ง โล่ป้องกันสองวัน cooldown เจ็ดวัน โล่ป้องกันหนึ่งสัปดาห์ cooldown สามสิบห้าวัน โล่ป้องกันมีสามแบบ ใช้งานได้หนึ่งวัน สองวัน และเจ็ดวัน แล้วคุณควรซื้อโล่ป้องกันเมื่อไหร่ ควรซื้อเมื่อคุณมีทรัพยากรเยอะมากๆ ไม่อยากให้ใครมาปล้น แล้วตอนนั้นคุณไม่ว่างเล่นเกม หนึ่งถึงเจ็ด วันก็เลือกซื้อได้เลย แต่จากการที่แก้วเล่นมา แก้วแทบไม่ได้ซื้อโล่ป้องกันเลยนะครับ แต่แก้วชอบซื้อโล่พิทักษ์ ซื้อบ่อยอยู่ครับ นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อโล่ป้องกัน หวังว่าหลังจากนี้คุณจะเลือกซื้อได้ถูกต้องแน่นอนครับ